นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
7 สถานที่แข่งรถในประเทศไทยจะมีที่ไหนกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ 1. แก่งกระจานเซอร์กิต เพชรบุรี เป็นสนามแข่งรถที่ตั้งอยู่ในจังหวัดอำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี มีระยะทางทั้งหมด 2.912 กิโลเมตร ได้รับความนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในด้านความเร็ว เพราะมีความท้าทายในด้านของเส้นทางที่มีการขึ้นเนินลงเนินตามสภาพของภูมิประเทศ อันดับที่ 2 Thailand Circuit นครปฐม เป็นอีกหนึ่งสนามแข่งที่ชื่อคุ้นหูเพราะสร้างมานับ 30 ปี แต่ปัจจุบันยังสามารถใช้งานได้อย่างดี มีระยะทางรอบสนามประมาณ 2.5 กิโลเมตร มีการให้บริการในการจัดการแข่งขันรถทางเรียบต่างๆ และนอกจากนั้นยังมีสนามวิบากไว้บริการสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทายไปอีกระดับหนึ่งด้วยครับ อันดับที่ 3 KIT Speed Kart International Karting Circuit จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสนามแข่งรถโกคาร์ทที่มีมาตรฐานระดับอาเซียน ถือเป็นสนามรถโกคาร์ทที่ดีเป็นอันดับต้นๆใน 7 สนามแข่งรถในเมืองไทย เพราะผู้สร้างนั้นได้รับคำแนะนำจากผู้ชำนาญการเฉพาะด้านจากประเทศสิงคโปร์ มีความยาวทั้งหมดประมาณ 1.1 กิโลเมตรครับ อันดับที่ 4 สนามแข่งรถบางกอก แดกอเวนิว กรุงเทพ สนามแข่งรถทางตรงระยะสั้นที่มีมาตรฐานระดับเอเชีย มีระยะทางของสนามอยู่ที่ 402 เมตร มีอุปกรณ์ไว้อำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย แถมยังสามารถจุผู้ชมได้มากกว่า 1,000 คน 5. สนามรัศมีเรซซิ่ง นครนายก เป็นสนามแข่งรถทางตรงระยะสั้น ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติของท้องทุ่งที่มีการจัดให้บริการการแข่งขันขนาดเล็ก ทั้งรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ครับ อันดับที่ 6 สนามแข่งรถบึงบอระเพ็ด แดกเรซซิ่ง นครสวรรค์ สนามยอดนิยมสำหรับคนรุ่นใหม่ หัวใจรักความเร็วในเมืองนครสวรรค์ มีการจัดการแข่งขันและจัดงานประกวดรถต่างๆ มากมาย มีการดูแลทางด้านความปลอดภัยเป็นอย่างดี อันดับที่ 7 สนามแข่งรถบีเลส สมุทรสาคร สนามสุดท้ายนี้นั้นเป็นสนามการแข่งทางตรงระยะสั้นที่ได้รับความนิยมในโลกโซเชียลเป็นอย่างสูงครับ เกิดจากความอัธยาศัยดีของเจ้าของสนาม และร่วมด้วยการที่คอยบำรุงและพัฒนาเสมอ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 7 สนามในประเทศไทย คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ